สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ปิ่นน้องTL มื้อนี้สิมาตำส้มพี่น้อง ตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้นปันพี่น้องกิน ไปก่อน มาตำข้าวปุ้นสู่พี่น้องกิน พอดีพี่น้องมาซุมเซียวกัน มาซุมเซียวกันอยู่ทางใต้หลายคน ก็เลยตำข้าวปุ้นสู่กันกิน ตากล้อง ตากล้องสิลงมาบัดนี้ ตากล้องสิเป็นสิถ่ายคลิปบ่ ถ่ายคลิปให้แม่บ่ ยังมีแบบบักล่ะ โอ้โอ้เลยเด้อ ใส่มะกอกก่อน ซอยเด้อ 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 สิแซ่บเด้อ กินแตงโมบ่ โอ้โห บ่ได้เลย แซ่บลูก
ขี้ดื้ออะ
บ่ได้เลย
ขี้ดื้อจะเอาหยัง โอ้ คนดื้อ
บ่ได้ดื้อนะ ฮะ
คนดื้อจะเอาหยัง
เอาอะ เอาอะ เอาอะ
โอ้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 เลย โอ้โอ้เลย เบิ่งแม่เฮ็ดหยังนะ เบิ่งแม่ตำบักหุ่งอะ โอ้
ตำบักหุ่ง
โอ้โอ้โอ้เลย หนาอยู่นี่ เฮ็ดหยังนี่
โอ้โอ้ ลูกอันนี้
โอ้โอ้โอ้เลย
จับเลยบักหล่าเด้อ
โอ้โอ้เลย โอ้โอ้เลย
โอ้เลยเด้อ
โอ้เลย โอ้เลย
สิแซ่บเด้อ ใส่ปลาแดก ลวกข้าวปุ้นอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวน้องพี่สิเอาข้าวปุ้นไปล้างก่อน เรียบร้อยพี่น้อง ตำข้าวปุ้นแห้ง เส้นข้าวปุ้นแห้งแม่ปิ่นน้องTL พร้อมส่งเด้อพี่น้อง กลับจาก สปป.ลาว เดี๋ยวน้องปี้สิจัดส่ง สั่งเข้ามาได้ เส้นขนมจีนอบแห้งแม่ปิ่นน้องTL ตอนนี้เขาก็ตำแล้วเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเอาลงสู่พี่สู่น้องกินทางใต้ เดี๋ยวสิเอาตำข้าวปุ้นลงไป ปันพี่ปันน้องกิน อยู่ทางใต้ ตำเรียบร้อยแล้ว ตาแซ่บแฮง หอมปลาแดกงุยๆเลย ไปเดี๋ยวเราไปลงไปกินนำกันบัดนี้
เจ้าน่ะ กินกันเด้อแซ่บๆเด้อ
มาพี่น้อง ตำข้าวปุ้นเต็มพาเลย เต็มพาเข้าเลย
มาตามส้ม
อันนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกัน
อัด
อันนั้นเป็นน้าสาวน้องแม่
อาจารย์แม่
พาควรสบายดี
อาจารย์แบ่งขึ้น กินก็ได้
กินโยกอาหารขึ้นแบ่ง
อาจารย์แม่แบ่งไหม
มีแต่แม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนนั่งกินบ่ได้
เวียกี
ได้แต่นั่งเบิ่งทางกันกับแม่ลูกอ่อน
แม่ลูกอ่อนกินบ่ได้
มาพี่น้อง
โอ้เย็นมือ
แม่ลูกแก่
อ้าย
กินได้บ่ ได้ก็น้อง
แซ่บบ่มีเล่น
แซ่บบ่
ตุ๊กตาแซ่บบ่เออ แซ่บบ่
มาต้มส้ม
มามามาพี่น้อง
โอ้
โอ้
คืนนี้มาแม่มาว่าแม่
มาพี่น้องกินตำข้าวปุ้นนำกันมาเนี่ย
โอ้ยใช่ กินได้
เล่นมือเอาไป มือเล่น
เผ็ดบ่ มากันเผ็ดแห้งกับหนึ่ง
ก็มีปัญหาละ
เอ็น
ละ แม่ แม่ละเด้งละ
ยำเบิ้ลกี่อะ
นี่ละ
พี่บอก พี่ปุ๊บคนหนึ่ง
เบิ่งสินะ ที่บ่ผักขวด ถ้าที่แม่เกิดกี่ ที่แม่
กินได้ปะ
เผ็ด
ได้ดอกพันเยอะ
คุณมาแต่แล้วสองจับไงลงใจ
แม่แม่นแล้วก็
จังหวัดอะไร
มาแถวนั้นละเบกเลยหูน่ะ
เด้งมาดิเด้ง
อืม มา มา
แต่บอกก็ซื้อมาอันกี่เมื่อไม่มีกับข้าวนำ
ไม่ต้องให้เดี๋ยวเปรี้ยวมา
เดี๋ยวทำเลย 4 ชั่วโมงอะ
เจ้า
เอาออกมา
อันคือถือว่าได้ เอาหลินออกนะ
แม่เอิ้นว่าสาวนี่เอ้ยบ่ตั้มโฮงกี่กะสิ
ตั้มแม่มาห้องทุกละแก่ละทุกอยู่ไหนสะ
มือปีกตั้งแต่มือมาละ หมูกับก้อยของในช่วงนี้
อีกละตากินเลย
4 กิโลเครื่อง
อีกละตากินไหม
ตู้อยู่
เอ๊ะแล้วจังเอ๊ะ
นั่นเลย ตู้อยู่เจ้าสั่งเหมือนเดิม
เออ คำบ่หนึ่งหมูเฮ็ดบ่ควรแล้วกี่ได้อยู่
บ่เหลือพี่น้อง
เนี่ย
ตำน้อยโพด แบ่งทางเทิงจานหนึ่ง ทางใต้จานบางไง แซ่บบ่พาขวัญ
แม่นเออะไรตะกี้ แซ่บ งามๆ รถปีนงานเขาบอกมันคือกระตาน
ดิบแล้วสิ ป้าเปิ้ลมาทีหลัง จนเบิดแล้ว มาเล็ม
เนี่ย โทรหาซะเบิ่งป้า ว่าน้าสาวมาแล้วน้อยไม่ใส่ยินเก็บมาให้อยู่ติ
เบิ่งโทรหาซะ
โทรหาซะเบิ่งแม่
แซ่บพี่น้อง
ไก่หาจีเข้าก็บ่ต้องกินนะสู้ ถ้ากินจุก
บ่เหลือเลย
ถ้ากินจุก
ตำข้าวปุ้น ตำข้าวปุ้นแห้ง มิลิน
เผ็ด นัว ฮะ ขี้ปุ๊บอ่ะ
เดี๋ยวมาเบิ่งทางเทิง ทางเทิงกันจานหนึ่ง แซ่บปะ เออน่ะ
แซ่บ ครับ ตำน้อยๆ
เกือบเบิด
ตำหลายๆ ตัวอันนี้ครับ
เดี๋ยวไปซื้อมาอีก ตำไหม
มันแซ่บแล้ว
ตำอีกปะ
ตำอีกก็เนาะ ทางใต้เขาก็ยังบ่อิ่มเลย
ตำอีก
พากันแซ่บอยู่เนี่ย
หมดสภาพไปเลย
ยามกลางคืนเป็นเห็น ยามกลางเว็นเป็นนกเขา
เป็นเข้าบ่ เดี๋ยวซื้อมาตำอีกรอบสอง ตำน้อยหมด
อุ้ย ขึ้นเมือกน้ำลาย
เล็มจานกับเลย
มีน้อยหมด มีลินน้อยนี่นะ ผมน้ำลายเสียกะ นี่ มีลินเนี่ย
ปิดไหม
ลินน้อยเนี่ยมา โอ้ย โอ้ย โอ้ย
เอาเบอร์แก้เลยยาได้เบอร์อ่อน ตะกี้กับเมต้องให้แม่เต็มอะก้างมาสาม
เขาจะกดผีดองอย่างเงี้ยฮะ
พระตะ
ขามเตาปูน ตายแม่เลยว่าเราไม่กินลีน
ตำน้อย
ขนมหมดละขนม
บ่พอกินซ้ำ
เออเนี่ยแบบ เปิดแผลอันโทงมายุกกระมีแพน้อยบ่แพเจ็ดอันเยอะสัก ได้มาบอก
เมบ่เลี้ยงเนาะเอามาให้แม่เฒ่าเลี้ยง
มือกะอาแม่นสไปนเมก็นะกะเสียมให้แล้วกะแต่ละมือ อี สมสันมือสมนอนมือเอ้ยเลย อุ้มจกเอียสิ แม่นแหละแม่นเลย ว่าให้ว่าให้ว่าให้
แคมน้ำกระดิ่งมีน้องไม้บอกกระจักไปหาน้องไม้กับสาดิกะ อยากกินแกงเออเราได้ยาม
มันอยู่นำมือห้วยสิมี
เอาดอกห้องอีไส้อยู่เนี่ยหมักคืนนะจะได้ทีมนั่นแหละ
ใส่ดีแล้ว
ได้กินตลอดแต่ของอีไส้
เปิ้ลเล็มผู้เดียว เซียนกันจนว่าเรือมากเพชร เตะ สิเข้ากล้องนำบ่ ฮะ กินน้ำอยู่บ่นี่
ปิดแล้วพอ
ปิดมาละ
ไล่บ่
ว้ายตาเอ๋สวัสดีครับ สวัสดีครับยัง สวัสดีครับ ป่าป่าป่า ดึงหัวแม่บ่หึ
สบาย
สวัสดีครับยัง
ดีครับ ดีปีใหม่ครับดีปีใหม่พี่น้องครับครับ สวัสดีปีใหม่ทั้งช่องแม่ปิ่นน้อง LT น้องเที่ยว
โอ้โอ้ สวัสดีครับยัง สวัสดีครับยัง สวัสดีครับขี้ดื้อไงเด้บ่ได้ขี้ดื้อนะ หึ เอี่ยวบ่ได้มานำ ใส่เอี่ยวเด้เที่ยวเที่ยว หา หาเอี่ยวใส่เอี่ยว
กูไก่
ใส่กุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊กไก่ กระดูกกุ๊กไก่ ใส่กุ๊กไก่ คิดฮอดเอี่ยวบ่เอี่ยวบ่ได้มานำนะฮะ
โอ้แดดแล้วเนาะวันนี้เนาะ
อ่ะมาฝากช่องกันฝากช่องกัน ผู้ใดสิฝากช่องให้เนาะเอี่ยวบ่อยู่นี่ ฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแม่ปิ่นน้องTLเนี่ยเด้อและน้อง LT ครับ เดี๋ยวจังไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สบายดี บ๊ายบาย เอาบ๊ายบาย โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาบ๊ายบาย บ๊ายบายเบิ่งกล้องไหม
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เบิ่งป้ากับลุงพร้อมแม่
ไปไม่ไป
บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ